สวัสดีครับ อันนี้เป็น MEBAO นะครับ กล่องใส่อุปกรณ์ตกปลาใบเล็กๆนะครับ น่าใช้ มันจะมีอยู่ทั้งกัน 5 รุ่นนะครับ 5 รุ่นแบบนี้เลย มันจะมีใบเล็กนะครับกับใบใหญ่นะ แบบนี้เริ่มต้นนะครับ ราคาถูกมากแค่ 40 บาทนะครับ แต่ option เนี่ยจัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะ มีห่วงนะครับไว้สำหรับร้อยพวกรูสาย safety นะ เวลาเราใส่ไปในกระเป๋ากางเกงก็ได้ ด้านในเปิดมาก็จะมีช่องใส่เหยื่อแบบนี้เลยนะ แต่ละรุ่นนะครับดีไซน์ภายในมันจะไม่เหมือนกันนะ อย่างอันนี้ก็เป็น 2 ช่องนะครับ แนวนอน อันนี้ก็จะเป็น 3 ช่องนะครับ แนวตั้งแบบนี้เลยหรือจะเป็นในไซส์ของใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ 60 บาทนะ 60 บาทเนี่ยก็จะมีหลายแบบนะครับ เป็นแบบสล็อตนะครับ เปลี่ยนช่องได้ adjust ได้ตามเราชอบนะครับ แบบนี้เลย น่าใช้มาก แล้วก็จะเป็นแบบนี้ แนวนอนก็มี เมื่อกี้แนวตั้งนะครับ ก็จะแบ่งได้คล้ายๆกัน มันก็จะเป็นกล่องรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ของ 2 รุ่นนี้ สังเกตดีๆเห็นไหมจะเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับ น่าใช้มาก แล้วก็รุ่นนี้ปิดท้ายนะครับ เป็นรุ่นที่ยอดฮิตยอดนิยมขายดีนะ และราคาเขาถูกอะ60 บาทเอง อันนี้จะเป็นรุ่นนะครับที่ใส่พวกเหยื่อปลั๊กก็ได้ เหยื่อไมโครก็ได้กระดี่ไมโครนะครับปลายางเล็กๆก็ได้ แล้วก็ด้านข้างก็ใส่เหยื่อ เล็กๆ ใส่ตัวบงตัวเบ็ดเนี่ยได้หมดเลยนะครับ อันนี้ 60 บาทเองใบแค่นี้เองนะครับ น่าใช้มาก ใครที่อยากได้นะครับ กล่องใส่อุปกรณ์ตกปลา MEBAO นะครับ จัดได้เลยในตะกร้า TikTok นะครับ ตอนนี้มีอยู่ 5 ดีไซน์เห็นไหมน่าใช้กันทุกดีไซน์เลย และราคาย่อมเยาเนี่ยเริ่มต้นแค่ 40 บาทเองถูกมากเลยนะครับ จัดได้ครับในตะกร้า TikTok ครับ ฝากด้วยกับ MEBAO ตัวนี้ครับ ขอบคุณครับ